เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยพะเยา จังหวัดพะเยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่นักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ในสถาบันการศึกษาในพื้นที่จังหวัดพะเยาโดยมีนางขวัญเมืองบวรอัศวกุล กรรมการฝ่ายสังคมสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการนี้ได้ติดตามผลการเรียนและชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนทุนพระราชทานด้วย ปัจจุบันจังหวัดพะเยามีนักเรียนทุนพระราชทานจำนวน สี่สิบห้า คน การมาศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยพะเยาชั้นปีที่สองจำนวน ยี่สิบ คน ชั้นปีที่สามจำนวน สิบห้า คน ชั้นปีที่สี่จำนวน เก้า คน และกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยา ชั้นปีที่สี่จำนวน หนึ่ง คน ซึ่งทุกคนเป็นนักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่มีความประพฤติดีเรียบร้อย มีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิต การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้